วัสดีครับผมโก้มองบอลก่อนอื่นต้องบอกว่าสมาชิกใหม่ฝากแรกหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นลุ้นรับ ไอโฟน สิบหก กับทางยูฟ่าเราครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มด้วยกันก็สามารถแอดไลน์ทางด้านซ้ายมือผมได้เลยครับหรือถ้าใครที่อยากย้ายบ้านหรือกำลังมองหาบ้านหลังใหม่อยู่มาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับผมยินดีต้อนรับครับวันนี้ก็มีศึกที่เด็ดเอามาฝากอีกหนึ่งคู่เช่นเคยครับฮังการีเปิดบ้านต้อนรับเยอรมันการวิเคราะห์บอลในแมตช์นี้ทั้งสองทีมครับฮังการีผลงานในช่วงหลังดูไม่ค่อยดีนักเฉพาะเกมล่าสุดที่พ่ายให้กับเนเธอร์แลนด์ถึง สี่ศูนย์ แสดงให้เห็นถึงปัญหาในเกมรับที่สูญเสียประตูง่ายแม้จะเล่นในบ้านตัวหลักอย่างโดมินิกที่เป็นกำลังสำคัญในเกมรุกแต่การเจอกับทีมที่เหนือกว่ามักจะเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาทางด้านของเยอรมันฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเกมล่าสุดถล่มบอสเนีย เจ็ดศูนย์ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในเกมรุกที่เฉียบขาดและดุดันผู้เล่นอย่างจามานมูเซล่าเป็นตัวหลักที่พร้อมปั้นเกมรุกและสร้างโอกาสให้ทีมอีกทั้งยังมีความมั่นใจจากการพบกันล่าสุดที่เอาชนะฮังการีได้ถึง ห้าศูนย์ เยอรมันเหนือกว่าทั้งในฟอร์มการเล่นและคุณภาพผู้เล่นดังนั้นเกมนี้ขอมองไปทางที่เยอรมันครับที่จะเอาชนะได้ไม่ยากฟันธงเยอรมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าใครคิดเห็นตรงกันตามกันไปได้ครับส่วนถ้าใครไม่ชอบข้ามฝั่งได้เลยครับไปครับ